นะคะนี่แหละจาก สองพันเก้าร้อย ลดเหลือ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทซื้อชีวิตคนมาเยอะแล้วจากเดินไม่ได้กลับมาเดินได้จากตายก็รอดชีวิตนะคะเอาละเรามาดูตัวยาสามสิบกว่าชนิดนะเป็นสุดยอดยาบำรุงและบำบัดโรคเราไม่เรียกว่ายารักษา คุณอย่าลืมนะคะ คุณไปพูดให้ใครฟังเนี่ยคุณจะบอกว่าหยงเหิงรักษาโรคคุณได้แล้วมันหายหมดอย่าพูด หยงเหิงไม่ใช่ยารักษาเพราะฉะนั้นคำว่าหายจะไม่มีหยงเหิงเป็นยาบำรุงและบำบัดมันจะเข้าไปปรับสมดุลในร่างกายขับล้างสารพิษและมันจะซ่อมแซมเครื่องจักรของท่านทั้งหมดท่านจะสุขภาพดีอายุยืนไปอีกนานห่างไกลโรคห่างไกลหมอถ้าบอกหยงเหิงเป็นยารักษานะบอกได้เลยนะหยงเหิงไม่ใช่ยารักษาค่ะถ้าคุณจะรักษาโรคของคุณคุณต้องไปโรงพยาบาลเพราะเขารักษากันไว้อย่างดี คนละกี่ปีรักษากันมานู่นห้าปีเข้าไปแล้ว เห็นไหมไม่ไปไหนสักโรค รักษาไว้อย่างดีไหมหมอหยงเหิงไม่ใช่ยารักษาเป็นยาบำรุงและบำบัดจะเข้าไปปรับสมดุลในร่างกายขับล้างสารพิษแล้วมันจะซ่อมแซมเมื่อหยงเหิงเข้าไปในร่างกายแล้วเรามาดูมันจะทำหน้าที่อะไรในร่างกายของเรานะคะทำหน้าที่บำรุงและบำบัดปรับสมดุลในร่างกายขับล้างสารพิษไอ้ที่เราเจ็บเราป่วยหนึ่งเครื่องจักรเราใช้มานานและอาสารพิษสารเคมีสะสมอยู่ในระบบเลือดเยอะ พอสารพิษสารเคมีสะสมอยู่ในระบบเลือดเยอะเนี่ยทำให้โรครุมเร้าเยอะนะคะขยะเส้นเลือดมันเยอะ พอขยะเส้นเลือดมันเยอะเนี่ยทำให้เซลล์มันแตกตัวเส้นเลือดไม่สะอาดเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายในที่สุดซีสต์เราอาจจะไม่รู้หรอกมารู้ตอนที่มันร้ายแล้วก็มันมีอาการถูกไหมและทำให้ตับไตปอดม้ามหัวใจในร่างกายของเราเสื่อมหมดเลย ถ้าดื่มหยงเหิงเข้าไปมันจะไปซ่อมแซมเครื่องจักรในรัฐบอกว่าหยงเหิงนี่คือน้ำมันเครื่องของมนุษย์ ขอให้หยอดค่ะ หยอดแล้วจะทำให้เครื่องจักรของท่านทำงานได้ดีท่านจะวิ่งไปนานไม่ต้องเข้าโรงซ่อมบ่อยๆดีไหม ท่านเจอยาดีๆอย่างนี้ขอให้ท่านดื่มนะคะ ถ้าท่านไม่ดื่มวันนี้ท่านจะไปดื่มวันไหน จะดื่มวันไหน วันที่ท่านป่วยก่อนนะใช่ไหม และรัฐบอกว่าสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ต้าน โรคถูกไหม เป็นสมุนไพรที่ต้านโรคป้องกันโรคต้านโรค ถูกไหมลดการเกิดของโรคเพราะนั้นเราดื่มได้ยังไม่ป่วยอย่ารอให้ป่วยป่วยแล้วดื่มแก้แก้ง่าย หลายท่านอาจจะบอกโอ๊ยฉันยังไม่ป่วยผมยังไม่ป่วยฉันไม่กินผมไม่กินและท่านจะไปกินไปดื่มกันตอนไหน ท่านจะรอให้ป่วยและท่านรู้ไหมท่านจะป่วยเป็นโรคอะไรกัน มันบอกไหมเส้นเลือดจะแตกในสมองมันบอกไหม มันจะเป็นเบาหวานเป็นความดันมันบอกไหมหัวใจจะวายคืนนี้มันบอกไหม มันไม่บอกแล้วท่านเลือกโรคได้ไหมพูดฉันยังไม่กินฉันยังไม่ป่วยแล้วท่านจะรอให้ป่วยเป็นโรคอะไร มันเลือกโรคได้ไหมถามจริงๆไม่ได้ มันเป็นเลยโรคแห่งความเสื่อมมันไม่ตีกลองร้องป่าวว่าคุณจะเป็นนั่นเป็นนี่มันเป็นเลยนั้นท่านเจอยาดีแล้วดื่มเพื่อป้องกันไว้ก่อนยาดื่มเพื่อแก้ยาดื่มเพื่อรักษา เพราะนั้นท่านต้องดื่มโหย่งเหิงป้องกันไว้ก่อนกับคนที่ยังไม่ป่วย ป่วยแล้วดื่มแก้แก้ง่ายไม่ยาก ถ้าคุณให้โรงพยาบาลแก้แก้ยากไหม เนี่ยหลายท่านที่มาแชร์ประสบการณ์แก้มาแล้วทั้งนั้นแต่มันไม่รอดไง แต่มาดื่มโหย่งเหิงแล้วเขารอดไงถึงได้มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของโหย่งเหิงเขานะคะ เรามาดูหัวใจของโหย่งเหิงสำคัญมากๆเลยคือการป้องกันบำรุงและบำบัดโรคโดยเฉพาะโรคแห่งความเสื่อมของร่างกายโรคที่ไม่มีเชื้อโรคหลายท่านที่มายืนบนเวทีณวันนี้ป่วยเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรค ป่วยเป็นโรคแห่งความเสื่อมทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะยกเว้นน้องที่เป็นโรคเกิดจากอุบัติเหตุแต่โหย่งเหิงก็ช่วยทำให้เขาเดินได้อยู่ทุกวันนี้นี่ไงโรคแห่งความเสื่อมโรคที่ไม่มีเชื้อโรคเจอโหย่งเหิงตัวเดียวช่วยได้หมดทุกโรค คุณป่วยห้าโรคคุณไปหาหมอคุณต้องกินยาห้าโรคเพราะเป็นยาเคมีใช้เฉพาะที่เฉพาะโรคเป็นเบาหวานอย่างคุณพี่เบาหวานเม็ดเป็นความดันความดันอีกเม็ดเป็น